ดวงชะตาของชาวมิถุนในช่วงเดือนมีนาคมนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงไปรวมกันอยู่ในภพการงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสกลับมาโคจรเดินหน้าในภพวินาศในภาพรวมของชาวมิถุนเป็นอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15 มิถุนายนถึง14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะดวงดาวไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนกัมมะหลายดวงนะคะช่วงนี้ถือว่าเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการงานนะคะโดยดาวที่มีกำลังแรงช่วงนี้ก็คือดาวศุกร์นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวทางโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆจะมีมากมีเยอะได้เนื่องจากดาวศุกร์ยังคงเป็นมหาอุดนะคะถึงแม้จะโคจรวกวนในช่วงนี้นะเรียกว่างานการนะคะมีสภาวะปรับเปลี่ยนตลอดนะหรือเป็นลักษณะยึกยักนะคะหรือว่าพูดคุยหลายที่หลายครั้งนะเป็นช่วงที่รับผลก็มีแต่ก็ต้องรอคอยนะคะหรือว่าใจเย็นๆนะรวมทั้งดาวประจำตัวเดือนนี้นะคะก็คือดาวพุธนะไปอยู่ในภพเรือนกัมมะด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในเดือนนี้ถือว่าดาวพุธมีกำลังที่ไม่ค่อยโอเคนะเป็นทั้งประนิดนะคะแล้วก็ไปเจอราหูคู่ศัตรูในภพเรือนกัมมะของชาวมิถุนด้วยดังนั้นนะคะเป็นช่วงที่ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารนะเนื่องจากจะเป็นช่วงที่ดาวพุธถือว่าได้รับความเสียหายจากทั้งตำแหน่งนะคะแล้วก็กำลังของดวงดาวด้วยชาวมิถุนนะคะจะมีงานการเข้ามานะอาจจะมีหลายอย่างพร้อมๆกันนะคะหรือภาระหน้าที่เยอะช่วงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะเป็นช่วงที่เราต้องอดทนกับเรื่องการสื่อสารบางทีก็จะมีความผิดพลาดได้ง่ายนะคะการนัดหมายต่างๆก็จะเลื่อนเคลื่อนหรือไม่ค่อยชัดเจนในเชิงการพูดคุยนะเรื่องราวทางข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือบางทีเป็นข่าวลือข่าวลวงนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวมิถุนต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องดาวพุธนะก็คือการติดต่อหรือข่าวสารนั่นเองนะคะสำหรับดาวคู่ธาตุไฟนะคะช่วงนี้ไปอยู่ในเรือนสุภะนะจึงส่งผล คู่ธาตุในเชิงเดินทางนะช่วงนี้ทั้งภพเรือนทั้งความหมายนะคะเป็นการเดินทางบ่อยได้ไม่ว่าจะเดินทางไกลต่างจังหวัดนะคะต่างประเทศหรือบางท่านก็คือเดินทางเที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยนะเนื่องจากภารกิจทำให้เราอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะช่วงที่การงานของชาวมิถุนนะคะอาจเกี่ยวข้องเชิงกลุ่มทีมหมู่คณะนะคะสัมพันธ์กับสังคมเยอะเช่นออกงานสังคมหรือว่าเกี่ยวข้องคนเยอะขึ้นนะคะเป็นช่วงที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องก็ได้ก็คือเกี่ยวข้องทางการงานมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่า มีเหตุพบเจอเพื่อนนะคะพี่น้องนะหรือทำงานร่วมกันหรือว่านัดเจอต่างๆได้นะเนื่องจากเป็นคู่ธาตุก็ส่งผลให้ช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆค่อนข้างมากนะคะ ชาวมิถุนช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าในภพเรือนวินาศนะคะส่งผลกึ่งดีกึ่งเสียเนื่องจาก เป็นภพเรือนที่มีความหมายในเชิงบวกก็คือเรื่องราวทางไกลนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะหรืองานด่วนงานรีบงานแก้ไขปัญหาจะมีมากเป็นพิเศษนะคะอย่างไรก็ตามจะเป็นภพเรือนเชิงแก้ปัญหาบ่อยนะคะปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่างานที่เข้ามาบางทีทำให้เราเนี่ยจัดแจงเวลาค่อนข้างยากลำบากนะหรือว่า อะไรที่ไม่คาดคิดก็มีเข้ามาบ่อยนะดังนั้นใครที่ทำงานเชิง ตัวแทนนะคะหรือฉุกเฉินหรืออะไรที่เป็นเชิงรีบด่วนนะก็จะมีงานมากเป็นพิเศษในขณะที่เรื่องราวทั่วๆไปสำหรับชาวมิถุนบางท่านนะคะก็จะเป็นเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะหรือว่าทำงานมักจะต้องแก้ไขบ่อยนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะช่วงนี้ถือว่าเรื่องเงินเรื่องทองนะคะจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการงานนะเนื่องจากดาวไปรวมอยู่ในภพการงานหลายดวงนะคะเรียกว่ายิ่งเหนื่อยก็ยิ่งมีเงินเข้ามานะคะอย่างไรก็ตามรายจ่ายก็อาจจะจ่ายเยอะด้วยเหมือนกันบางทีเป็นลักษณะลงทุนต่อเนื่องนะคะรายจ่ายในเชิงภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะและเดือนนี้ดาวพุธมีกำลังน้อยและเจอคู่ศัตรูนะคะ รายจ่ายบางอย่างนะคะจะเกิดขึ้นจากเรื่องพันธุได้ก็คือเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องนะคะรวมไปถึงเรื่องซ่อมแซมข้าวของต่างๆได้นะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถพอดีนะคะเรียกว่าจะเป็นช่วงที่มีเงินมานะแล้วก็มีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะอย่างไรก็ตามนะเป็นช่วงที่เรื่องราวทางการทำกำไรนะคะบางช่วงจะมีจังหวะลงทุนน้อยได้มากเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวทางผลกำไรเนี่ยดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของการ ไปประมูลแย่งชิงแข่งขันแล้วก็ได้งานใหญ่มาก็ได้เหมือนกันนะทำให้ช่วงนี้ชาวมิถุนนะคะถือเป็นโอกาสทางการงานส่วนหนึ่งนะแต่ก็ต้องใช้เงินใช้ทองในเชิงการลงทุนเพื่ออนาคตด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวทางครัวเรือนนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวพุธนะคะก็คือความหมายเรื่องพันธุด้วยมีกำลังไม่ดีแล้วก็ไปเจอคู่ศัตรูนะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องราวในครัวเรือนบางทีก็เป็นภารกิจนะคะที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ซ่อมแซมแก้ไขนะคะหรือเรื่องราวทางการช่วยเหลือเครือญาติพี่น้องก็ได้นะหรือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ใช้เงินไปกับเรื่องงานทางศาสนานะเช่นการใส่ซองการทำงานเชิงช่วยเหลือนะคะ ใช้เงินไปกับเรื่องสินทรัพย์ได้นะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะหรือกำลังจะใช้เงินเพื่อซื้อข้าวของชิ้นใหญ่ใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะดังนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดาวพุธของชาวมิถุนนะคะมีกำลังไม่ค่อยดีก็จะเสียเงินกับเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษนะคะ เรื่องราวในเชิงสังคมนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกไปกระตุ้นเรื่องราวในการเข้าสังคมเกี่ยวสัมพันธ์กับคนเยอะขึ้นนะคะแต่ดาวการสื่อสารไม่ค่อยดีนะดังนั้นช่วงนี้ถือว่าการประสานงานต่างๆบางทีจะค่อนข้างล่าช้านะคะหรือว่าไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะระมัดระวังการรับงานต่างๆบางทีมันเป็นงานใหญ่นะคะหรือว่าที่มีมูลค่าสูงอย่าลืมมีลายลักษณ์อักษรนะคะหรือว่า confirm นะเนื่องจากจะเป็นช่วงที่เรื่องการสื่อสารรับปากรับคำนะเป็นอุปสรรคนะคะบางทีก็จะเปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายๆนะหรือว่า พูดอย่างนึงมาถึงเวลาก็เปลี่ยนไปอีกอย่างนึงนะทำให้เรื่องการงานต่างๆต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะเรื่องเอกสารเรื่องข้อตกลงนะช่วงนี้หากทำงานในเชิงยื่นเรื่องวิ่งเต้นนะคะรอคำตอบก็จะเป็นช่วงที่บางอย่างแลดูว่ายืดเยื้อกว่าปกตินะคะการทำงานในเชิงวิ่งเต้นเอกสารนะก็รอคำตอบนะหรือว่าบางทีเป็นเรื่องของระบบที่รู้สึกล่าช้าในเชิงขั้นตอนมากกว่าเดิมนะคะเป็นช่วงที่ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเสน่ห์นิยมมีกำลังแรงนะคะช่วงนี้ก็มีคนนึกถึงทางแวดวงการงานการค้านะคะมีคนอยากเรียกใช้เรียกหาอยู่บ่อยๆนะแต่ก็ต้องระวังในเชิงอย่างที่บอกนะเนื่องจากดาว บางคู่ก็เป็นคู่ศัตรูนะคะสำหรับในเชิงความรักความสัมพันธ์นะถือว่าช่วงนี้ความรักในเชิงซ่อนเร้นโดดเด่นนะเนื่องจากมีกำลังแรงนะคะก็คือเป็นมหาอุดนะความรักประเภทดูใจก่อนนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเรื่องราวทางไกลการคบหามีระยะทางหรือว่าก่อเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆนะแต่ยังไม่ตกลงปลงใจดูใจกันอยู่ช่วงนี้ก็เป็นได้นะคะ เป็นช่วงที่ชีวิตนะคะเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยเป็นพิเศษนะบางท่านก็คบหาประเภทอายุต่างกันมากนะคะเรื่องราวทางชีวิตสังคมนะบางทีก็คลุกคลีอยู่กับพวกเด็กๆเยาวชนคนรุ่นน้องรุ่นเด็กนะคะ สำหรับในมุมมองเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้ชาวมิถุนมีดาวอังคารทับลัคนานะเป็นเจ้าเรือนอรินะคะส่วนหนึ่งระวังอุบัติเหตุนะเตะนู่นชนนี่นะคะเรื่องราวของดาวคู่ศัตรูที่สัมพันธ์กับดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะช่วงนี้ระวังเรื่องเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะคะเรื่องของการอยู่ดีๆปวดฟันนะมีนัดหมอฟันต่างๆเรื่องราวในเชิงภูมิแพ้นะคะหรือว่าเป็นหวัดนะส่งผลให้เสียงแหบเสียงแห้งพูดคุยไม่สะดวกนะคะ ปิดท้ายด้วยเรื่องรับผลนะคะช่วงนี้ดาวรับผลคือดาวอังคารถอยหลังมาทับลัคนานะคะการเดินโคจรถอยหลังก็ส่งผลให้รับผลบางทีเป็นเรื่องราวในอดีตนะไม่ว่าจะจากลูกค้าเก่าเดิมนะคะสิ่งที่ทำไว้ในอดีตช่วงนี้บางอย่างเป็นผลกำไรนะหรือย้อนกลับมาให้ประโยชน์ในช่วงนี้นะคะเรื่องราวทางการงานบางทีเก่าๆเดิมๆลูกค้าอยู่ดีก็นึกถึงนะกลับมาแวะเวียนอุดหนุนนะคะรวมทั้งดาวศุกร์ที่มีกำลังแรงเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็คือเรื่องโชคเรื่องดวง แต่ไปอยู่ในเรือนการงานนะก็ทำให้บางทีไปได้งานนะคะประเภท แย่งชิงแข่งขันเอางานมาได้นะหรือว่าไปเข้าสู่สภาวะแข่งขันประกวดแล้วก็มีจังหวะฟลุกได้มานะคะเรื่องราวทางทำกำไรนะเช่นมีจังหวะ ได้กำไรรวดเร็วนะหรือการลงทุนระยะสั้นช่วงนี้ก็มีจังหวะได้บ้างนะโดยชาวมิถุนช่วงนี้นะคะลาภผลก็มักจะต้องเหนื่อยนะเพราะว่าดาวอังคารทับลัคนาอยู่นะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการคาดคะเนคาดเดาพยากรณ์ต่างๆมีปัญหาคลาดเคลื่อนได้ง่ายดังนั้นอาจเล็งตัวเลขใดไว้นะคะก็อาจจะไปออกเลขข้างๆนะหรือว่าเลขที่ไม่ได้ตั้งใจนะซึ่งจะเป็นได้ในช่วงนี้นะคะฝากข่าวสารถึงชาวมิถุนสายบุญนะคะช่วงนี้ชีวิตรู้สึกปัญหาเยอะนะคะอุปสรรคมากนะหรืออยากจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะได้สร้างกุศลด้วยการให้การบริจาคและได้ใช้ประโยชน์ในเวลาเดียวกันรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก159 บาทเหลือเพียง120 บาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน